ให้สลามด้วยลูก
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
เด็กชายฮานีฟสุขเจริญ เด็กชายฮาริสสุขประเสริฐ และเด็กหญิงนาเดียอุปถัมภ์เตรียมตัวค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ท่านนบีอีซาอะลัยฮิสสลามได้รับคัมภีร์ชื่อว่าอะไร ท่านนบีอีซาอะลัยฮิสสลามได้รับคัมภีร์ชื่อว่าอะไร 15 วินาทีค่ะ
อันอินญีล
ถูกต้องค่ะ 10 คะแนนค่ะ ให้สลามด้วยค่ะ
สลามด้วยค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
เด็กชายฮาริสสุขประเสริฐ เด็กหญิงนาเดียอุปถัมภ์และเด็กหญิงซันดีเด่นโซ
อัสสลามุ ตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
เตรียมตัวค่ะ
ฮานิฟยกไมค์ขึ้นก็ได้นะถือกันไมค์ขึ้นก็ได้นะ